วันนี้พี่จะมาเตรียมงานเลี้ยงวันขอบคุณพระเจ้า ที่หลายคนโหวตให้เป็นอีเวนท์ที่ยากที่สุด อยากรู้จริง มันจะยากสักแค่ไหน ไปเร็ว งานเลี้ยงจะเริ่มแล้ว
โอ้ดู cutscene แป๊บหนึ่งดิ
น้องมันพึ่งได้เปล่าวะเนี่ย เข้ามาละ พี่ขอทำหน้าที่เปิด map ให้ก่อนแล้วกันนะช่วงแรก ตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้อะไรบ้าง แต่หวังว่าน้องที่เข้ามานี่จะแบกพี่ได้นะ ใส่เข้าไปเลย เฮ้ย ขากระต่าย โอเค เดี๋ยวไปแลกกระเป๋า แลกไป เลือก ได้มาแล้ว มา พี่ว่าถึงเวลาทำแปลงละ เดี๋ยวพวกไก่งวงให้น้องจัดการไปแล้วกัน เดี๋ยวเราคราฟไว้สัก 5-6 แปลงก็พอแล้วมั้ง ยาวไปยาวไป พอไหม4 แปลงแล้ว แล้วไม่ถึงด้วยนะไอ้ 5-6 แปลงเนี่ย ดีนะว่าน้องเขาคราฟไว้บ้างแล้ว โอเค มา เราไปวางเลย วันนี้ต้องไปเก็บดอกไม้เอาไปแลกพริกแล้วล่ะ เพราะกว่าพริกจะโตก็ต้องใช้เวลานะ รีบไปเลยก็ดีเหมือนกัน มา เดี๋ยวเราแลกพริกกันเลย โอเค เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วมั้ง เหลืออีก2 วัน เดี๋ยวเราคงต้องเริ่มทำอาหารแล้วล่ะ อันนี้ใช้ข้าวโพด2 มันม่วง1 ขาดข้าวโพด1ใส่ไป เอาไปเสิร์ฟเลยน้อง โอเค ต่อไปเนื้อน่อง3 1 2 3ฮึบักอะไรวะ เดี๋ยวลองใหม่ ได้ละ ไก่งวงมาเสิร์ฟแล้วครับ อันนี้ใช้เครื่องใน3 1 2 3 ใส่ไปเลย โอเคได้ละ เอาไปวางเลย พริก2เครื่องใน1โอเคพริกมาละ หน่วย support เรานี่ดีจริงๆ หาไว้เยอะเลย แต่ไม่ครบ เหลืออีก1 วันเอง จะทันไหมเนี่ย ฮึฟักทอง นั่นไง ไม่มี ต้องมาลุ้นตอนเช้าวันที่6แล้วแหละว่าฟักทองจะเกิดไหม ถ้าไม่มานี่คือจบเลยนะ นี่ไง มาละ ดินเนอร์วันขอบคุณพระเจ้า ไหนฟักทองแล้วเกิดยัง โอ้ เยี่ยมเลย แบบนี้สิ ถึงเรียกว่ามากับดวง มาจบจานนี้ละ จะได้ทำเมนูต่อไปสักทีอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ กูช็อกอยู่ จบแล้วใช่ไหมโห นี่ขนาดมา2แล้วนะ ยากจัดเลย นี่ไง มากันละ เสียดายขาดอีก2จานเอง เฮ้ย เดี๋ยวต้องคอยเสิร์ฟน้ำด้วยนี่ โห แต่ละคนอดอยากกันจังอะ โอเค อย่างน้อยก็ทำได้8จาก10อะนะ ถือว่าก็ไม่แย่มากเท่าไหร่สำหรับ2คน เปิดทองกันเลย โอ้ ได้อะไรวะเนี่ย2อย่างเลยเหรอ เฮ้ย ไทเดน ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้นะเนี่ย อันสุดท้าย ปืนเอเลี่ยน ฟูจัดเลยนะเนี่ย เป็นไง คลิปนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไม่สามารถเคลียร์อีเวนต์ได้ครบทั้งหมด ยังไงใครอยากมาช่วยพี่ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่มาไลฟ์สดแล้วเข้าไปทำพร้อมกันน่าจะง่ายกว่านี้นะสำหรับวันนี้บุย